กมใครแกล้งกูวะ
อ่า
ถ้าใครทายผิดเนี่ยโดนต่อไปเรื่อยๆ
โกโกวาโกจิฟิลิสมิดา
อืม
นะโม
คนที่แกล้งผมนั้นก็คือและคลิปนี้ผมเชื่อว่าทุกคนดูต่อมาจากบางระมาดแล้วคลิปนี้เราก็คือเกมใครแกล้งกูวะ
ครับ อ่า
เหมือนกันแต่ว่ากติกาเราจะไม่เหมือนบางระมาดนะครับถ้าใครทายผิดเนี่ยโดนต่อไปเรื่อยๆฉะนั้นต้องทายถูกเท่านั้นถึงจะรอด
เยี่ย
คนที่นั่งคนแรกเป่ายิงฉุบครับ
อ่าฮะ
ใครแพ้เป็นเป่ายิง
ชุบชุบ โกโกวาโกชิมิดาอ่า
เอาละสามคน
อีเหี้ยรอดแล้วกูรอดแล้ว
เป่ายิง
ชุบ
อ่า
เอาแล้วครับป๋า ช่องเขา
เป่ายิงฉุบ
อ่า
ป่าประจำมาแล้ว
ป๋าจำมาแล้ว
ป่าประจ
เปิดเหมือนเดิม
ตา
ใจมุดเดิม
หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมึงไปเปื้อนอะไรกันมานี่คือคลิปที่สองครับ
ครับ
ใครดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปที่บางระมาดนะครับ
ครับผมแล้วคนจะใจ อุ้ยโดนแทงเหรอ
อ่ะ
อัพพะ
ข้ามไป
มา
ที่เหมือนมีหินที่เป็นแต่ตัวเลยโอเคครับ
อาบีทเตรียมตัวนะ
บอกเลยนะป๋ามึงโดนเลยนะมึงสาผมเลยมึงเจอสาผมเลย
ใช่
อืมกูหลับรอเลยโดนอันเนี้ย อืม ใครนะ
ถ้าได้ผิดนะก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปไหนหรอก
อืมใครวะเข้าปาก เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อะไรลิกาโด
ทาย
โอ้ย
ใครเป็นคนแกล้งมึงวะป๋า
ใครทำมึงวะไอ้น้อง
ชี้เลย ชี้เลยมา
ชี้เอาชี้ดิ
ที่เลยที่เลย
คนที่ทำผม คนนั้นคือ พี่สงกรานต์ครับ
เอา
อ้าว
ปิดตา
ปิดตาเจ็บตา
ไม่ใช่เหรอ
มึงลอง
อืม
กูต้องซ้อมดี
ไป
ถ่ายแล้วเหรอ
ป๋าคิดว่าใครแกล้งป๋า
ไปเลย
พี่สงกรานต์
ถูก
อ้าว
รายเลขทั้งหมดห้ารอบพอ
มา
เริ่ม ตอนนี้นะเขาบอกป๋าโอเกเรเซมิดา โกโกวาโกจิฟิลิสมิดา
อืม
โกโกวาโกจิฟิลิสมิดา
นะโม
อืมไอ้สองรอบเมื่อกี้ไม่อย่างนี้เลยนะพกมือเฉยฝากฝากไว้ให้คิส
จบแล้วครับพี่สงกรานต์คิดว่าใครเป็นคนแกล้งพี่
ไอ้พีท
โอ้ย หลับตาครับ เอา
เหี้ยเอ้ย
ตอนนี้ใครครับ
หัวหัว
เฮ้ยหลวงปู่หลวงปู่
มาเปิดตามองตาไหม
ดูมือเขาเต็ม
กูขอทายเลยแล้วกัน
ไปพรุ่งนี้นะครับ
กูคิดก่อนไงกูขอคิดก่อน
ขอคิดหน่อยนะขอคิดก่อน
เอาดิ
คิดมาออก
คนที่แกล้งผมนั้นก็คือ ป๋าครับ
ป๋าครับ
อ่ะหลับตาป๋าหลับตา
ไอ้เหี้ยวนอยู่สองคนเนี่ย
พี่ป่าเหมือนการ์ตูนไอ้นั่นเลย เป็นในซาฟารีอ่ะ
เรื่องอะไรวะ
เอ็ดเอ็ดดีก็ได้เหมือน
เย้รู้สึกถึงความโคตร
พี่ป่าเหมือนในเรื่องการ์ตูนเอ็ดเอ็ดดีเลย
เออกูรู้แล้ว
พี่ป่าเหมือนเรื่องการ์ตูนเอ็ดเอ็ดดีเลย พี่ป่าเหมือนเรื่องการ์ตูนเอ็ดเอ็ดดีเลย พี่ป่าเหมือนการ์ตูนเอ็ดเอ็ดดี
กูรู้แล้ว จะจะเป็นพี่อะไรเนี่ย
เอาสิเอาสิ
เออ
ใครเนาะ เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดนะเดี๋ยวป๋าพูดเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เด็กนี่ต้องโดนอะไรคะ
โป้ไง โป้ไง ป๋าลองทายสิ
มึงมานั่งเลยหมีมามึงมานั่งเลย
เอาดีๆให้
เออมึงนั่นแหละ
จริงๆเลย
เอาอีกรอบจริงๆจริง
มึงไงมึงไง
อีกรอบอีกรอบ
เออก็มึงนั่นแหละ
อ่ะหลับตา
ฮะ
กูหลับตา
ไอ้เหี้ยเน้นเหลือเกินเมื่อกี้เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะโอ้ เน้นเหรอเน้นจังหวะเหรอ ไอ้เหี้ยนักรบ ตอนนี้เลิกแล้วเหรอ
สปาร์ตา เฮ้ยไอสัตว์นาจาการที่เราจะผ่านพ้นไปให้ได้อุปสรรคมันมีขวากน้ำ เราเออ ทางที่เราจะบรรลุได้นั้น มันต้องเหนียว มันต้องข้น และหนทางมันยาวไกล
ไอ้เหี้ยมันขอรับ
ไป
ผมขอทายว่า บิ๊กแกล้งผมครับ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เอาเอา
อะไรวะ
เอาแว่นมาแว่นมามามาที่เดิมอะไร
โอ้ยที่เดิม
คิดว่าวันนี้จะไม่มาเล่นเยอะๆนะ
เหมือนสักตัว
เฮ้ย
อ่ะทายสิว่าใคร
มีอยู่สองคนที่ผมคิดไว้คือบิ๊กกับพี่สงกรานต์และคนที่ทำแบบนี้ได้ไม่ใช่ใคร
นั่นก็คือ
บิ๊กครับ
เฮ้ย
อ่าเอาแว่นเอาแว่นออกเลย
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่รู้อ่ะรู้สึกเหมือนอนาคตจะต้องเจอ รู้เลยว่าต้องป่านนี้อ่ะ
เอาตอนท้ายเหรอ
ยังไม่ออกเลย
เอาสุดท้ายแล้ว
มึงช่วยกูก่อนไอ้สัสจะออกไปยังไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ใช่
อีกแล้วเหมือนนัดกันไว้อ่ะ
พร้อมพร้อมพร้อม
ไม่ต้องพูดเลยว่าโบโกวาโกจีซสมิกา
ไม่อะไรไม่ก็ไม่รู้
เล่นละเอียดเล่นละเอียด
ทายใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ
พี่สง
อ้า
อ้าวรู้ได้ไง
ทำไมรู้อ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อถูกอ่ะเอามาดิ
จบแล้ว
แล้ว
มึงเก่งเฮ้ยไม่รู้ว่าไม่เหรอ
ไม่
นี่นี่รอบสุดท้ายแล้วนี่คือเก่งนี่คือบีทเก่ง
เราหมดแล้วเล่น
แล้ว
หมดแล้ว
แต่ที่บีทพูดว่าเฮ้ยนี่รอบสุดท้ายเลยใช่ไหมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ใช่
อีกแล้วเหมือนนัดกันไว้อ่ะ
อ่า
เนี่ยใช่สุดท้ายแล้ว
เก่ง
เก่ง
เออว่ะเออ
เล่นมาทั้งหมดเก่ง
เออ
รู้ว่าการทำเก่ง
บีทเก่งไหม
เก่ง
บีทเก่งไหม
เก่ง
ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้วันนี้นะครับผมอยากให้ผมทำอะไรลองคอมเมนต์กันมาก่อนเผื่อเราจะชวนกันไปทำอย่างอื่นบ้างกับบางระมาด
หรือจะกับใครก็ได้
ใครก็ได้ใครก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครอยากให้เราทำอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาบ้างได้ครับแต่ว่าไม่ต้องเลอะคลิปก็ได้นะเราไปทำอะไรสร้างสรรค์ที่อื่นก็ได้แต่อันนี้คือเราให้สนุกกันเอง
ใช่ครับ
เราอยากเลอะนะฮะเป็นความต้องการของบีท
ใช่
ตั้งแต่แรก
ไม่สนุกกันเอง
ใช่
ไม่แปลงฟัน
ใช่นี่อย่าไปโกหกคนดูที่เขารู้น่ะแล้วใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กับบางระมาดด้วย
ครับ
ใครดูคลิปนี้แล้วอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้เราเลอะเราเลอะเพราะอะไร
หรือใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้
อ่ะก็ไปดูที่บางระมาดได้
หรือใครที่ดูบารามาก็มาดูที่นี่
เออได้หมดได้หมดดูก็ดูไปกดไป
กดไป
นะครับผมอ่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เก่งว่ะ
เก่ง
เก่ง
อันนี้
นี่ไง
เปล่า